สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับในการเล่น Seven Knights Rebirth เซิร์ฟเกาหลีให้เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆต้องการด้วยวิธีง่ายๆนี้เลยครับ ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ Pay to Win Top Up ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน Pay to Win Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ต้องบอกก่อนนะว่าผมอาจจะไม่ได้มาสอนโหลดตัวเกมนะครับผมหรือว่าสมัคร ไอ ดี แต่อย่างใดเนาะเพราะว่ามีหลายๆช่องเนี่ยเขาก็ทำกันเอาไว้แล้วนะครับสำหรับเรื่องของการโหลดและการสมัครหาเบอร์เกาหลีอะไรแบบนี้นะครับคลิปนี้ผมจะมาเน้นในเรื่องของการที่แปลภาษานะครับผมว่าทำยังไงบ้างเมื่อเราเล่นได้แล้ว อยากจะเล่นให้มันสะดวกสบายมากขึ้นนะครับผมอ่ะก็เมื่อปกติเนี่ยเข้าเกมมาแล้วเนี่ยคุณก็จะเจอกับภาษาเกาหลีนะครับแบบนี้เลยนะอ่าเนี่ยเห็นไหมว่าแบบเป็นภาษาเกาหลีนะครับอ่านไม่ออกนะครับวิธีการง่ายๆนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยไปโหลดโปรแกรมที่ชื่อว่า Lagofast มาครับผมอ่าซึ่งโปรแกรมนี้ผมก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วแหละตั้งแต่เกมพวก Odin Valhalla อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นโปรแกรมที่คุณเนี่ยสามารถไปเล่นเกมเซิร์ฟนอกนะครับผมพวกเซิร์ฟญี่ปุ่นเซิร์ฟจีนเซิร์ฟเกาหลีนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะแปลภาษาได้นะครับผมอ่านี่คือฟังก์ชันหลักๆที่เราจะมาใช้งานในตัวของ Lagofast นั่นเองนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับอ่าแต่ว่า Lagofast เนี่ยเป็นโปรแกรมที่มีค่าใช้จ่ายนะอ่ามีค่า subscription เป็นแบบรายเดือนนะครับราย สาม เดือน หก เดือน สิบสอง เดือน รายเดือนก็ตกอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทประมาณนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆใส่โค้ด JUNQKO Junqko นะครับจะลดไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าสำหรับคนที่สนใจนะเพราะว่าบางคนเนี่ยโอเคเล่นหลายเกม บางทีไปเล่นเกมญี่ปุ่นเกมจีนอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากจะแปลภาษาคือแอปเดียวจบเลยนะครับผมอ่ะเสร็จแล้วพอเพื่อนๆโหลดมา แล้วก็ทำการ subscription สมัครอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมวิธีการต่อมานะครับให้เพื่อนๆเนี่ยปิดตัวเกมนะครับปิดตัวเกม Seven Knights Rebirth ไปเลยนะครับอ่ะแล้วก็ให้มาที่ Lagofast เพื่อที่จะเข้ามาสู่ Seven Knights Rebirth ตรงนี้นะครับอ่ะเสร็จแล้วตรงนี้ครับครั้งแรกที่เข้ามานะครับให้เพื่อนๆกดคำว่า boost ครับอ่ากดคำว่า boost แล้วก็รอ boost ตรงเนี้ยโหลดนะครับจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรอสักครู่หนึ่งนี่อ่านี่เห็นไหมมัน boost แล้วปื๊ดเรียบร้อยนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับตอนนี้นะครับเพื่อนๆสามารถใช้ฟังก์ชันต่างๆทางด้านขวาได้เลยนะครับก็จะมีฟังก์ชันหลายๆอย่างนะฮะอ่ะก็ หลักๆเลยฟังก์ชันที่เราใช้เนี่ยก็คือ one click translation นะครับผมอ่าหรือจะเป็น screenshot translation ก็ได้เผื่อใครที่แบบว่าเออไม่อยากจะเปลี่ยนภาษาในเกมนะอยากเห็นภาษาเกาหลีอยู่ แต่ก็อยากแปลก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับอ่ะแต่วันนี้ผมจะมาสอนเป็น one click translation ละกันนะครับก็คือตัวเนี้ยพอเรากดปั๊บใช่ป่ะมันก็จะถามนะฮะให้กด I know นะแล้วตรงเนี้ยมันจะให้เราเลือกภาษา ถ้าเราอยากเล่นเป็นภาษาไทยเราก็กดไทยนะครับ apply translation ได้เลย หรือถ้าเราอยากเล่นเป็น Eng ก็ได้นะอ่าเดี๋ยวผมจะลอง Eng ให้ดูนะ English นะครับ กด apply translation ปั๊บเรียบร้อยนะครับ got it เสร็จแล้วเนี่ยอย่ากด start game ตรงนี้นะครับ กด run game ตรงนี้ครับอ่ากด run game ตรงนี้และรอดูสักครู่หนึ่งนะฮะปึ๊บนี่เข้า Seven Knights Rebirth แล้วนะ รอมันโหลดแป๊บหนึ่งฮะทุกคน อ่ะเข้ามาเน็ตมาบลูแล้วฮะ ตรงนี้ยังเป็นเกาหลีอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคุณดูหน้าโหลดนะฮะ คุณจะดูหน้าโหลดปึ๊บ นี่เห็นไหมฮะ เป็นภาษาอังกฤษแล้วนะฮะ หน้า setting ต่างๆนะครับ เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับผม อ่า นี่ Other Setting กราฟิกอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะไม่ได้เป็นเกาหลีแล้วนะครับ อ่ะ แล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวผมปิดโปรแกรมก่อน เอ้ย ปิดตัวเกมก่อนนะครับ เสร็จแล้วสมมุติถ้าเราอยากให้มันกลับเป็นเกาหลี เราแค่กด one click translation นะครับ แล้วก็ restore game language แค่นี้นะครับ <laughs> ก็กลับเป็นเกาหลีเรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่ะ สุดท้ายเราอยากเล่นภาษาไทย เราอยากเล่นให้เข้าใจนะครับ กดมาที่ไทย apply translation ปุ๊บ กดเข้าเกมนะครับ แค่นี้ครับ ตัวเกมก็จะเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ข้อดีของการที่เราซื้อตัว Lagofast มานะครับ คือถ้าคุณเป็นคนที่เล่นเกมเซิร์ฟนอกบ่อยๆ เนี่ย มันจะช่วยให้คุณเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้น แล้วก็แปลภาษาอะไรได้ง่ายขึ้นเนาะ อ่า เนี่ยเห็นไหมเนี่ยแค่นี้ก็เป็นแบบภาษาไทยแล้ว นี่ตั้งค่ากราฟิก ตั้งค่าเสียงเข้าไปในเกม คุณก็จะเจอกับภาษาไทยแบบจัดเต็มเลยนะครับ แต่ถามว่าตรงเนี้ยมันแปลแบบทุกอย่างเลยไหมร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่นะ จริงๆมันก็ยังมีจุดที่มันบอดบอดบ้าง อ่าอย่างเช่นตรงนี้เห็นไหมครับ อ่า อย่างบรรทัดสองเนี่ยมันไม่ได้แปล อย่างเนี้ยไม่ได้แปลนะครับ ก็ถามว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละกันที่มันแปลนะ เออ บาง บาง skill บางความสามารถก็อาจจะยังมีแบบว่าหลอนๆอยู่บ้างนะฮะ เออ แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่แปลออกมาสวยงามนะครับ แบบนี้เลยนะ เนี่ยอ่ามันจะมีแบบนี้เห็นปะที่มันแบบว่า เอ้ย อัตราอะไรเนี่ย กดลิงก์เพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็มันจะมีบ้างนิดหน่อยนะครับผม อ่ะ นี่ก็เป็นหนึ่งในวิธีการนะครับผมที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเล่นนะครับ เป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษได้ตามที่ต้องการนั่นเองนะครับผม อ่า หรือใครกังวลว่า เอ้ย ทำแบบนี้ ไอ ดี ฉันจะเกิดอะไรขึ้นไหมภายหลัง something นะครับผมก็อาจจะใช้เป็นตัวฟังก์ชันของ Screen Translation ก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันไหนๆก็ถือว่ามารีวิวแล้วก็ทีเดียวเลยแล้วกันนะฮะ อ่ะสมมุติว่าผมเนี่ย ปิดนะครับ แล้วก็กลับตัวเกมเนี่ยให้มันเป็นตัวของอ่าอันนี้เกมยังปิดไม่สนิทนะครับอ่ะเอาใหม่ปึ๊บกลับตัวเกมให้เป็นภาษาเกาหลีนะครับอ่าแล้วเราก็กดเริ่มเกมนะฮะ ใช้ระบบ Screen Translation นะครับ ระบบ Screen Translation เนี่ยก็คือตรงเนี้ยมันจะให้เราเลือกภาษาก่อนนะครับ ว่าเราต้องการเป็นไทย ต้องการเป็นแบบเอ่ออังกฤษหรืออิตาลีอะไรแล้วแต่นะฮะอ่าแล้วก็ให้เราเลือกปุ่มที่เราจะใช้ในการแบบว่าแคปภาพอ่าแคปภาพ แล้วมันจะง่ายขึ้นนะครับอ่าทุกคนดูนะ อันนี้ภาษาเกาหลีนะครับ เห็นไหมฮะภาษาเกาหลีหมดเลยนะครับ ถ้าคุณอยากจะแปลนะครับ เมื่อกี้ผมตั้งไว้ที่ เอฟ เจ็ด คุณกด เอฟ เจ็ด ปั๊บ แล้วคุณกด ครอบแบบนี้ ฟึบอ่ามันจะมีการ translation ให้ นะครับอ่าแต่ว่ามันจะช้านิดนึงเนี่ยอ่ะขึ้นมาแล้ว อาจจะไม่ได้สวยหรูเท่ากับ one click translation แต่ว่า ก็สะดวกสบายเหมือนกันนะครับ แบบเฮ้ยเราอยากยังอยากเห็นเป็นเกาหลีอยู่อ่าเรายังอยากเห็นเป็นแบบภาษา original อยู่ แล้วก็ไม่อยากให้มันแบบไปเปลี่ยนแปลงในตัวเกมอะไรแบบนั้นนะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดของ Lagofast ไว้ให้ที่ใต้ description แล้วก็ในคอมเมนต์เนาะ แล้วก็ใครที่แบบอยากจะใช้ยาวๆจริงๆนะครับ ใส่โค้ดผมเนี่ย JUNQKO ลดราคาไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม อ่ะ ก็ถือว่ามาสอนประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ เล่นเกมเซิร์ฟเวอร์นอกอะไรแบบนี้นะครับนะถ้าชื่นชอบกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวก่อนครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ